เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณไปเปิดโลกแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และเรื่องราวลี้ลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถานที่สำคัญต่างๆ ในประเทศไทย วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานอันน่าทึ่งของยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรามหาวิหาร วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครที่ใครๆก็รู้จักกันดี วัดโพธิ์ไม่ได้มีดีแค่พระนอนองค์ใหญ่เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวความเชื่อที่ผูกพันกับผู้คนมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องของทวารบาล หรือยักษ์ที่คอยปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ โดยเฉพาะพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน และเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนา ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงตำนานยักษ์วัดโพธิ์เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทวารบาลคืออะไร ทวารบาลมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า ผู้รักษาประตู หรือผู้เฝ้าประตู โดยมีความเชื่อสืบเนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ว่าเป็นเทพผู้มีหน้าที่คุ้มครองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามากล้ำกลาย ในประเทศไทย ความเชื่อเรื่องทวารบาลได้เข้ามาผสมผสานกับความเชื่อผืนเมือง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยอย่างแยกไม่ออก เราจึงมักเห็นรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณหรือรูปปั้นสัตว์ต่างๆทำหน้าที่เป็นทวารบาลตามวัดวาอารามต่างๆ ทั่วประเทศ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องตำนานยักษ์วัดโพกันบ้างดีกว่า เล่ากันว่า เดิมทีนั้น บริเวณที่ตั้งของวัดโพในปัจจุบัน เป็นสำนักสงฆ์เก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ จึงโปรดเกล้าให้ทำการรื้อถอนอาคารเก่า และสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ เมื่อการก่อสร้างพระอุโบสถใกล้แล้วเสร็จ ช่างก็ได้ปรึกษากันว่าจะหาอะไรมาทำหน้าที่เป็นทวารบาล เพื่อปกป้องพระอุโบสถจากสิ่งอัปมงคลทั้งปวง แต่ด้วยความที่ในสมัยนั้น บ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อยดีนัก การที่จะหาช่างฝีมือมาปั้นรูปยักษ์ให้สง่างาม ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แถมยังต้องใช้งบประมาณจำนวนมากอีกด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังจนปัญญา ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเสนอความคิดว่าทำไมเราไม่ไปหายักษ์จริง ๆ มาเฝ้าพระอุโบสถล่ะ ตอนแรกทุกคนต่างก็หัวเราะเยาะ คิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่ชาวบ้านคนนั้นก็ยืนยันว่า ตนเองรู้จักหมอผีที่มีความสามารถในการเรียกภูตผีปีศาจมาใช้งานได้ ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกอื่น ช่างจึงตัดสินใจลองเสี่ยงดู และไปตามหมอผีคนนั้นมา หมอผีได้ทำพิธีเรียกยักษ์มารับใช้ โดยมีข้อแม้ว่า ยักษ์จะต้องทำตามคำสั่งทุกประการ และห้ามทำร้ายผู้คน หากผิดสัญญาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก จากการทำพิธี หมอผีสามารถเรียกยักษ์มาได้สองตน ยักษ์ทั้งสองมีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวหนังสีเขียวเข้ม ดวงตาสีแดงก่ำ ดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง หมอผีได้สั่งให้ยักษ์ทั้งสองตนนี้ทำหน้าที่เป็นทวารบาล เฝ้าพระอุโบสถวัดโพอย่างเคร่งครัด ห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าออกโดยเด็ดขาด เมื่อได้รับคำสั่ง ยักษ์ทั้งสองก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันที พวกมันยืนตระหง่านอยู่หน้าประตูพระอุโบสถ คอยตรวจตราผู้คนที่เดินผ่านไปมา หากพบเห็นผู้ใดมีท่าทีไม่น่าไว้วางใจ หรือพยายามที่จะเข้ามาในพระอุโบสถโดยไม่ได้รับอนุญาต ยักษ์ก็จะขู่คำราม หรือแม้กระทั่งจับตัวโยนทิ้งออกไป ด้วยความที่ยักษ์ทั้งสองมีความดุร้ายทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าวัดโพในยามวิกาลแต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็รู้สึกปลอดภัย เพราะรู้ว่ามีผู้ปกป้องพระอุโบสถจากสิ่งชั่วร้าย เรื่องราวของยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วกรุงรัตนโกสินทร์ผู้คนต่างพากันมาดูยักษ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางคนก็มาขอพรให้ยักษ์ช่วยปกป้องคุ้มครองตนเองและครอบครัว กาลเวลาผ่านไป ยักษ์ทั้งสองตนก็ยังคงทำหน้าที่ของตนเองอย่างซื่อสัตย์จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า รูปปั้นทวารบาลที่เฝ้าพระอุโบสถวัดโพยัน ดูน่าเกรงขามเกินไป อาจทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวไม่กล้าเข้าวัด พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ปั้นรูปยักษ์ขึ้นใหม่ โดยให้มีลักษณะที่อ่อนโยนและเป็นมิตรมากขึ้น รูปปั้นยักษ์ชุดนี้มีทั้งหมด 4 ตน แต่ละตนมีสีสันที่แตกต่างกันไป ได้แก่ สีเขียว สีแดง สีขาว และสีม่วง ยักษ์ทั้ง 4 ตนนี้ถือกระบองเป็นอาวุธ และสวมใส่เครื่องทรงอย่างงดงาม นอกจากนี้ พระองค์ยังโปรดเกล้าให้จารึกบทกลอนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของยักษ์ทั้ง 4 ตน ไว้บนแผ่นหินอ่อน เพื่อให้ผู้คนได้ศึกษาและทำความเข้าใจ รูปปั้นยักษ์ชุดนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชน พวกเขาชื่นชมในความงดงามและความอ่อนโยนของยักษ์ทำให้วัดโพกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมเดินทางมาเยี่ยมชมและสักการะบูชา ถึงแม้ว่ารูปปั้นยักษ์ที่เราเห็นในปัจจุบันจะไม่ได้มีความน่ากลัวเหมือนยักษ์ในตำนาน แต่เรื่องราวของยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์ก็ยังคงเป็นที่กล่าวขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารำลึกถึงความเชื่อ ความศรัทธา และภูมิปัญญาของคนโบราณ ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขึ้นมา เพื่อปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง และสืบทอดพระพุทธศาสนา ความสำคัญทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของยักษ์วัดโพธิ์นั้น นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่ฝังรากลึกในสังคมไทย รวมถึงความสามารถของช่างฝีมือไทย ในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ผสมความเชื่อ และความงามได้อย่างลงตัว สรุปแล้ว ตำนานยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ความศรัทธา และภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต และเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารักษาและสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ให้คงอยู่สืบไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าตำนานยักษ์เฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินกันนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าตำนานแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เรื่องราวสนุกๆมาให้ทุกท่านฟังกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ